สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้า เมืองทาคายามะนะครับ ประเทศญี่ปุ่น ก็มาเดินชม บรรยากาศตอนเช้า ร้านที่ญี่ปุ่นก็จะมี ร้านขายของ วิวสวย น้ำในคลองใสใส อากาศหนาวน่าดูเลย บอนไซ มีบอนไซขายด้วย อยากได้กลับบ้านสัก ต้นไม่รู้เขาจะเอากลับได้ไหมครับ MIYAGAWA Morning market ตลาดเช้ามิยาซากาวะนะครับ อันนี้ ซื้อไปเป็นของฝากสิ
冷めても麺がうまいし。
スパイシー食べ。
วาซาบิ
うまい。うまいや。わさび新商品。新しい商品。ニュー商品。わさびのイカ。
อืม
それでね、うまい。酒のつまみ。おつまみ。うまい。
อืมโออิชิโออิชิ
こっちは海苔。海苔も食べてきゃ。辛いけどうまい。
อิกะ
これいいか。これ CB。
อืม
わさび CB。
อืมอืม
これはニュー商品。あとクッキー。
อืม
スパイシークッキー。クッキーやよ。
โออิชิโออิชิโออิชิ โอ้ thank you
わさびクッキー。
อืม
スパイシーよ。
โออิชิโออิชิ
はい、どうぞ。
はい、ありがとうございます
はい、どうぞ。いらっしゃい。
กินชากันครับวันนี้อากาศหนาวมาก ดื่มชาตอนเช้าครับ
ดูควัน ดูควัน
ควันออกปากเลยครับ
ลวกปากเลยครับ
これが一番人気。
One this one.
อันยา
คนไม่กินเนื้อ ขอถ่ายรูปก่อน